สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เลครับผมทะเลสงวนดีกุลครับ
ครับ สวัสดีครับ ทอมมี่สิทธิโชคนะครับ
ค่ะเดี๋ยวให้พูดถึงโปรเจกต์ Boyfriend ของเราสองคนหน่อยเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกัน
ครับพูดถึงโปรเจกต์ Boyfriend ก็คือเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่รวม 10 หนุ่ม
ครับ
Dream Boy นะครับผมมาทำเพลงด้วยกันทั้งหมด 5 เพลงนะครับผมซึ่งวันนี้เป็นวันที่ปล่อยเพลงครบทั้งอัลบั้มครับผม
ใช่ครับ แล้วก็แต่ละคนนะครับก็จะมีเพลงหลากหลายสไตล์ต่างกันครับ แล้วคู่ผมก็เป็นคู่ที่เขาเรียกอะไรนะอยากจะสื่อสารเพลงเกี่ยวกับความเหงานะครับสำหรับคนที่มีความเหงานะฮะก็
ใช่ครับ
เพลงนี้นะครับตอบโจทย์มากๆครับ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมือนจะเป็นเพื่อนให้กับทุกๆคนที่เหงานะครับ
ซึ่งเพลงของเราก็มีชื่อว่าเหงาแหละนั่นเองนะครับผมก็มันคือตั้งแต่ตอนแรกที่มารวมโปรเจกต์กันเลยนะที่ได้รู้ว่าร่วมงานกับทอมมี่ก็คือ
แล้วก็ ใช่ครับ
เนื้อหาของเพลง
อืม
มันมาจากเรื่องราวของเราสองคนที่
ครับผม
คุยกับโปรดิวเซอร์ก่อนว่าเราอยากถ่ายทอดมาให้คนฟังได้รับฟังกันนะครับผม
ครับ จริงๆก็จะบอกว่างานนี้เป็นงานแรกเลยนะครับ ที่ผมกับทะเลนะครับ ได้โคจรมาเจอกันนะฮะคือจริงๆก็เห็นหน้าค่าตากันบ้างครับ แต่ว่าได้ร่วมงานจริง ๆ ก็คือโปรเจกต์นี้เลยครับ แล้วก็ เจอกันครั้งแรกเลยก็คือที่ห้องอัดเลยครับสำหรับเพลงนี้
ครับผม
<laughs> ใช่ครับ
อย่างทอมมี่อย่างเงี้ยเคยมีประสบการณ์แบบร้องเพลงมาแล้วแล้วอย่างทะเลอย่างเงี้ยถือว่าเป็นครั้งแรกของเราเลยไหมมีแบบตื่นเต้น
ผมก็มีบ้างนะครับก่อนหน้านี้มีเล่นซีรีส์ใช่ไหมก็ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์มาบ้างครับแต่ว่าผมว่างานนี้มันเป็นงานที่มีความใส่ความเป็นตัวของตัวเองไปมากที่สุดทั้งเป็นถ่ายทอดเรื่องราวตัวเองใช่ไหม
ฮะ
ก็ทั้งแนวเพลงที่พวกเราชอบด้วย
ครับผม
ครับผม
และอย่างเหมือนตอนแบบปล่อยเพลงของเราเพิ่งปล่อยวันนี้ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ
มีแฟน feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
positive เนาะ
อืมใช่
ไม่ได้มีคำอะไรด้านลบออกมาเลยครับผมแต่ว่าก็
ครับ
MV เรายังไม่ออกนะครับผมก็จะได้ดูกันวันที่16นี้ครับ
ครับ16 ตุลานะฮะฝากด้วยครับ
อ่ะถามแล้วเขาบอกโอเคอ่ะแล้วก็อยากเดี๋ยวตอนนี้ให้พูดถึงเพราะว่าเหมือนทะเลจะมี
อืม
อ๋อ
อืม
งานอื่น
งานอื่นนอกจากเพลงเหงาแหละของพวกเราเนาะ
ครับ
ก็ขายของเดี่ยวก่อนแล้วกันนะครับผมมีซีรีส์ YYY มันฟินนะนะครับผมเป็น Special EP นะครับทั้งหมด 3 EP
ครับ
on วันนี้เหมือนกันครับผมแล้วก็รับชมได้ ตลอดเดือนตุลาคมเลยนะครับผมทุกวันอังคารเวลา 1 ทุ่มตรงทาง LINE TV ครับผม YYY มันฟินนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะมี Destiny Project ครับผมต้องรอติดตามกันนะครับ
ครับ
ของทอมมี่อะคะทอมมี่
ของทอมนะครับทอมก็จะมีซีรีส์นะครับเพิ่ม เขาเรียกอะไรซีรีส์เป็นซีรีส์ที่ต่อยอดจากซีรีส์เรื่องเก่านะครับของเป็นคู่ทอมนะครับก็จะเป็นชื่อเรื่องว่าสายฟ้าซนสตอรี่นะครับแต่ว่ายังไม่ทราบเลยนะครับว่าจะ on air ที่ไหนนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับเวิร์กช็อป30 นี้แล้วนะครับ
อ๋อเริ่มเวิร์กช็อปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีซีรีส์ของเกาหลีนะครับผมแต่เป็นทอมกับจิมมี่จะไปที่เกาหลีนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะฮะเร็วๆนี้ครับฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับเพลงเนี่ยนะครับก็จะมีเพลงต่อเนื่องมาจากบอกตอนนี้นะครับผมเป็นเพลงที่เป็นเพลงของทอมเลยนะฮะก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ
นี่เป็นแนวที่ยังไม่ได้เต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบจะมีเพลงเต้นกันไหมเราสองคนอ่ะ
อ่า ในอนาคต
หมายถึงว่าอนาคตใช่ไหม
ใช่
ใช่แบบว่า
จริงๆเพลงจริงๆผมมาสนใจเหมือนกันนะจริงๆเพลงที่ผมปล่อยมามันเป็นเพลงช้าทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยแล้วโปรเจกต์นี้ก็เป็นเพลงช้ามากๆเลยตอนนี้เริ่มแบบว่ามีความอยากทำแล้วก็อยากทำเพลงแบบที่มันมีจังหวะที่มันเร็วขึ้นมาหน่อยฟังสบายขึ้นมาอาจจะยังไม่ได้เต้นนะครับอาจจะเป็นแบบฟังสบายๆขึ้นมาเลยฮะ
แต่คุณเล่าให้ผมฟังว่าคุณไม่ค่อยถนัดเรื่องเต้นไม่ใช่เหรอ
ก็สนใจเหมือนกันนะ ใช่ผมไม่เต้นผมถนัดไม่ผมไม่เก่งครับเรื่องเต้น
อ่าครับ
เห็นเต้นแล้วเห็นเต้นคู่เลย
เป็นไงฮะคอมจังหวะสุดๆไปเลย
โอ้ ผมก็พอได้นิดหน่อยครับผม
ครับ
นะฮะ
ถ้ามีโอกาสแล้วอยากทำเป็นเพลงเต้นๆบ้างไหมคะ
ตอนนี้ถ้ามีโอกาสผมอยากทำฮิปฮอปนะครับผม
อืม
เพราะเป็นแนวที่ผมก็ฟังเยอะเหมือนกัน
อืมครับ
โอเคสุดท้ายเดี๋ยวให้เราฝากผลงานของเราทั้งคู่หน่อยโปรเจกต์นี้แล้วก็
ครับ
ก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยเนาะเหงาแหละนะครับผมของ
อืม
Boyfriend Project นะครับก็เป็น1ใน5เพลงของพวกเราทั้ง10คนนะครับก็รับชมได้ทางMBO Official ทุกช่องทางเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมและ MV
MV นะครับก็จะปล่อยวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับฝากติดตามกันด้วยนะฮะ
ครับผมมาขายงานเดี่ยวบ้างผมมี
ครับ
ซีรีส์ YYY มันฟินนะนะครับผม on วันนี้วันแรกนะครับผม EP 1ฮะแล้วก็รับชมกันได้ที่Line TV ทุกวันอังคารเวลา1ทุ่มตรงครับแล้วก็มี Destiny Project ที่จะตามมาต้องรอติดตามข่าวกันครับ
ครับผมสำหรับทอมนะครับก็จะมีสายฟ้าซนสตอรี่นะครับผมซึ่งต่อยอดจากหนังเรื่องซีรีส์YRU นะครับผมซึ่งเป็นคู่ของทอมนะครับเป็นสายฟ้ากับซนนะฮะก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับเร็วๆนี้ครับแล้วก็จะมีเพลงใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งเพลงนะครับผม ต่อมาจากเพลงบอกตอนนี้นะครับผมแล้วก็มีซีรีส์เกาหลีนะครับฝากทุกคนติดตามมาด้วยนะครับทอมกับจิมมี่นะฮะเร็วๆนี้นะครับ
ครับ